เขารักคุณไหม จริงๆเขารักคุณนะเขาอยากเคียงข้างเดินไปกับคุณอยากไปเดทอยากไปเที่ยวนะคะเนี่ย คืออยากมีของขวัญให้คุณด้วยนะคะก่อนหน้านี้ก็แสดงว่าจะให้แล้วแต่ว่ามีประเด็นมีปัญหากันก่อน หรือว่าถ้าเขายังหรือถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยคุณรอนะเดี๋ยวเขาจะให้ เขากำลังถามตัวเองว่า คุณคือคนที่ใช่แล้วหรือยัง หรือเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีคุณนะคะเขาจะรู้สึกยังไงหรือเขาทำให้คุณอะมีความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันนะคะ เขารักคุณไหมแต่เขารักคุณนะ เขาอยากดูแลแล้วก็ปกป้องคุณอยากทนุถนอมคุณเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนนั้นตั้งแต่เปิดขึ้นมาคือเขาอยากเป็นคนที่ดูแลใครสักคนหนึ่งซึ่งก็คือคุณหรือเขาอยากให้คนรักของเขานะคะเป็นคนดูแลเขาหรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่งดูแลทนุถนอมคือต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันนั่นก็คือคุณ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะในความสัมพันธ์นี้ จริงๆอะค่ะเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะแต่เขาไม่รู้ว่าคุณเองเนี่ยจะให้โอกาสหรือคุณเนี่ยยังมีความรักยังมีความต้องการเขาอยู่ไหมนะคะ ถ้า เขามาง้อคุณนะคะคุณเองเนี่ยจะเข้าใจเขาจริงๆไหมจะโอบกอดเขาไหมเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยขาดความรักความอบอุ่นหรืออาจจะตามหาความรักนะคะที่แท้จริงจนมาเจอคุณนะคะเขาจะทำอะไรเราคิดว่าเดี๋ยวเขาจะหาวิธีในการง้อคุณอาจจะชวนคุณไปเที่ยวทะเลนะคะหรืออาจจะเอาสัตว์เลี้ยงมาง้อหรือเข้าหาสัตว์เลี้ยงถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมวด้วยกันนะเนาะอาจจะเอาอันนี้เป็นข้ออ้างหรือถ้ามีเด็กนะคะมีหลานมีลูกก็อาจจะใช้นะคะเด็กเป็นสื่อนะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรออกมาอาจจะใส่หน้ากากนะคะเข้าหากันหรืออาจจะยังแบบว่าดูสถานการณ์ก่อน แต่เขาอะคิดถึงแล้วก็มองดูคุณอยู่นะ เป็นคนที่ไม่ทำอะไรผีผามค่ะอาจจะเป็นคนที่เพราะว่า มักจะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะคะ แต่เนี่ยเขาดูสถานการณ์อยู่ เขาจะต้องทำอะไรหลังจากที่ดูแน่ใจว่าสถานการณ์มันสามารถที่จะทำได้นะคะ ประมาณนี้เลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเห็นมีเลข31นะคะเลข37เลข35นะคะเลข47เลข18นะคะ เลข38แล้วก็มีเลข10 16นะคะ20 42เลข6เลข44นะคะแล้วก็มีเลข40มีเลข36 29 14 30 34 43 13 21 25 5และก็9นะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ